สวัสดีค่ะชีวิน แฟมิลี่ EP นี้นะคะ ตามเปิ้ลและน้องชีวินมาสวนสัตว์ที่ได้ชื่อว่า ไม่ว่าฝนตกหรือแดดออกก็เดินได้สบายเพราะที่นี่นะคะเขาอยู่ในที่ร่มค่ะ มีสัตว์ให้ดูเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์แปลกก็มีนะคะและที่สำคัญเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่แค่พัทยานี่เองค่ะ ทั้งหมดนี้อยู่ในชีวิน แฟมิลี่ตอนพาลูกเที่ยว Monster Aquarium Pattaya
ชีวิน แฟมิลี่
สวัสดีค่ะทริปนี้นะคะเปิ้ลและน้องชีวินเนี่ยมีโอกาสได้มาเที่ยวชลบุรีนะคะ ก็เลยแวะมา Monster Aquarium Pattaya กันสักหน่อยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสวนสัตว์ในร่มค่ะ พื้นที่ไม่กว้างมากนะคะ แต่บอกไว้เลยว่าสัตว์ที่เนี่ยเพียบค่ะ และค่าเข้าชมเขานะคะ ก็ไม่แรงมากด้วยค่ะ ผู้ใหญ่อยู่ที่ 180 เด็กอยู่ที่ 90 บาทค่ะ เด็กน้อยสูงไม่ถึง 90 เซนเข้าฟรีนะคะไปไม่มัวรอช้าตามเปิ้ลและน้องชีวินไปดูดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรให้ชมกันบ้าง
อุ้ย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  จับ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  ฉี่ใส่หัวชีวิต ดูสิ ปลาไหลมอเล่นะนี่ ปลาไหลนี่ปลาไหล
ไม่ได้จับ
เคียวเนี่ยเมา ว่ายังไง อันนี้อะไร Baby Shark หรือเปล่า
แกไม่ซัก
Baby Shark ตุ๊ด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  Baby Shark ตุ๊ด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  Baby Shark Mommy Shark ตุ๊ดตุ๊ดเออได้แล้วเว้ยโอตี shark ตุ๊ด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 มาตินจะมานั่งงงๆอ่ะอะไรกันวะสองคนนี้
และตรงโซนปลาทะเลตรงนี้นะคะ ที่เห็นเขามีเบ็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขากำลังจะตกปลากันอยู่นะคะ แต่เขากำลังจะให้อาหารปลากันอยู่ค่ะ ซึ่งปลาที่เราเห็นนะคะ ก็คือพี่ฉลามลายเสือดาวของเราเองค่ะ
What's that? What's that? หืม Turtle เปล่า Turtle
อ๋อที่นี่นะคะ นอกจากมีทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกนะคะ เขาก็ยังมีสัตว์สายพันธุ์แปลกๆนะคะ ที่เราหาดูกันได้ยากค่ะ ตัวอย่างสัตว์แปลกที่เปิ้ลว่านะคะ ก็คือพวกหมาน้ำกิ้งก่าไร้ขานะคะ ก็หาดูได้ที่นี่เลยค่ะ
ถ่ายรูปนิ่งค่ะ
โอ้ ชีวิน
ชีวิน ชีวินโกตุยสอนว่าอะไร มองกล้องยิ้มหวาน
ที่นี่นะคะทุกโซนค่ะเขามีหลังคาคลุมตลอดนะคะ แล้วก็มีพัดลมพัดเป็นจุดๆค่ะ แต่ก็มีตลอดทางเลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนแอร์ด้วย แต่ถ้าถามว่าร้อนไหมก็ยังมีแอบร้อนบ้างค่ะ ก็อย่างว่านะคะ ประเทศเรา
แมวเซอร์วัล
และนี่ค่ะน้องกิ้งก่าไร้ขานะคะ ที่เปิ้ลบอกไปในลักษณะน้องก็คล้ายๆงูเลยค่ะ ถ้าไม่มีป้ายบอกเนี่ยเปิ้ลคิดว่างูแล้วนะคะเนี่ย
จิ้งเหลนบ้านเราเลยเนาะ แต่ตัวใหญ่
ตัวมันเป็นเจ็ดๆด้วยนะ
เออ
และสำหรับคนที่ไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานนะคะ มาโซนนี้เนี่ยก็อาจจะมีขนลุกกันได้บ้างค่ะ อย่างเปิ้ลเองนะคะ ก็จะไม่ค่อยชอบสัตว์ในตระกูล พวกคล้ายๆตะกรวด แต่อีกัวน่านี่ได้อยู่นะตลกดี <laughs> จริงๆมันก็คล้ายกันเนาะไม่หรอกค่ะมันมีภาพจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับน้องตะกรวดอะค่ะ ก็เลยไม่ชอบเป็นพิเศษ
ช่วงเนี้ยดูดิ ปะตามคอตามอะไรอะ นี่ มีสองนิ้ว
อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเขานะคะก็คืออุโมงค์ปลาค่ะ จริงๆแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ มองจากด้านนอกเนี่ยดูเหมือนพื้นที่ไม่เยอะ แต่เขาสามารถจัดสรรพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าเลย เรียกง่ายๆว่าแวะมาที่เดียวเนี่ยได้ดูสัตว์หลายชนิดเลยค่ะ ก็ครอบครัวไหนนะคะที่มีแผนที่จะมาเที่ยวพัทยาอยู่แล้วเนี่ยก็พาเด็กๆมาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ เวลาทำการนะคะก็เปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นหรือจะเช็ควันหยุดในเพจเขาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะชีวิน แฟมิลี่ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะทริปหน้าเนี่ยเปิ้ลและน้องชีวินจะพาไปเที่ยวไหนอีกเนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ